ศาลที่ เมืองแต้จิ๋วนะครับ เขาเขียนว่าเทียงโหเกงไหมเขาถามเขาก็แปลว่า ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับดู โอ้ เราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมเมืองแต้จิ๋วเป็นอย่างไร ดูนะครับ นี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ เห็นไหมครับเทียงโหเสียบ่อเทียงโหเสียบ่อก็คือ ศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เมืองแต้จิ๋วนะครับ แต้จิ๋วเตี่ยจิ๋วเสียดูสวยไหมครับ โอ้สง่างามมากเลยครับ ขอคารวะนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ ถ่ายรูปจากศาลเจ้าแม่เพื่อให้ให้ให้รู้ว่าเมืองแต้จิ๋วนี้มีศาลเจ้าแม่ทับทิม อันนี้โงฮูกงนะครับโงฮูกง นี่ครับโกหูกงเห็นไหมครับ ท่านมองผมใหญ่เลยนะครับว่า ท่านกำลังให้พรผมนะครับเพราะผมจะได้ ถ่ายเพื่อให้ทุกท่านมา กราบไหว้ อันนี้ก็ไทส่วยแชกุง ไทส่วยแชกุงนะครับ นี่ครับไทส่วยแชกุง นี่เห็นไหมครับ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งวันนี้ผมมาไหว้นะครับ ก็โชคดีแล้วนะครับได้ พรจาก ไทย ดูนะครับดูฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งฝาของพระแม่นะครับอันนี้คือหญิงฮง อ่าคืออะไรไม่รู้นะครับให้ท่านชมแบบว่า เป็นความงดงาม ความอันนี้คือศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เมืองเสือเถาเป็นอย่างนี้ครับเมืองตีเออเมืองแต้จิ๋วนะครับ อันนี้ ท่านดูนะครับอันนี้คืออะไรผม ตีนะตีผมดูจากภาษาจีนก็คือกษัตริย์นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็คือบ่อ ก็หมายถึงอาจจะเป็น เขาเรียกอะไร ราชินีอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือเทพยดาฟ้าดินนะครับ โอเคนะครับ เป็นสิ่งที่น่า เที่ยวน่าไหว้น่าพิรมอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเป็นคลิปสั้นๆให้ท่านได้ดู เพื่อให้รู้ว่าเมืองจีนอย่างนี้มี สถานที่อย่างนี้ด้วยนะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมโอเคครับ ผมให้ดูสถาปัตย์ข้างนอกนะครับ นี่คือเมือง แต้จิ๋วศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ โจยเสีย <laughs> เห็นไหมครับโอเคนะครับสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็นี่ก็คือ อ่าที่ที่ตีแปะบ่อ ที่ตีแปะบ่อ
ฮะฮะ
โอเคนะครับ เจ้าหน้าที่ใจดีนะครับมาทางฝั่ง โอเคครับ สวัสดีครับ